รับเข้าสู่ช่อง ไอ เปก้า Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น โมบายรีเจ้น นะฮะ เออ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Minecraft นะ ก็นะ ก็จะสลับอารมณ์หน่อย โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นแรงเลย ผมตกแรงเลยเล่นเล่น ไม่ได้เล่นมานาน โอเค เดี๋ยวผมรอ มีข้อความอะไรขึ้นมา เหรียญกิติอะไรอะฝึกหัดเหรอ กิติมาสักอะไรสักอย่าง อืม โอเค วันนี้ผมจะเล่นเป็นตัวอะไรดี อ่ะฮะ รอเลยฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนานจัง โอเค คุณเห็นปิงผมไหมสีแดงๆเนี่ย ปิงก็ปิงแดงเลย เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย ผมเล่นแรงด้วย โอ้ my god ว้าว น่ารักจัง <laughs> ผมเป็น โอ้ยแย่โอ้ ไม่มีใครเล่นนักปืนเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวทสองตัวเลยจะไหวไหมเนี่ย โอ้ ไม่มีใครเล่นนักปืนจริงด้วย ถ้าผมเล่นก็ได้ ถ้าผมเล่นกากอย่าว่าผมนะครับ ผมไม่เก่ง ผมไม่เก่ง โอเค ภาพภาพหลังผมมันไม่โหลดอ่ะ อืม หรือจะเล่น หรือจะเล่นเป็นคารีดี คารีผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ไม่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 เอาแกรนเจอร์ดีกว่า แกรนเจอร์ หรือจะเอาคารีดีวะ เอาเอาแกรนเจอร์นี่แหละ เอาสักตัวอะ แกรนเจอร์แล้วกัน โอเคนะ โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปในในเกมเลย รอสักครู่ ฝั่งเขาก็มีเอ่ม นักฆ่านะ ลาเซลอส บาดังนักสู้ เชียรอง เอ้ยเดียรอม นักสู้ ฟาซ่านักเวท แล้วก็แกรนเจอร์ ฝั่งเรามีฉางเอ๋อ แกรนเจอร์ หลิง บาดัง แล้วก็กอด ผมว่าเอิมฝั่งนี้เอิมไม่ใช่เลยเขาเรียกว่ายังไง ผมว่า เราน่าจะเอิมฝั่งผมน่าจะเอิมไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าผมว่าฝั่งฝั่งเขาน่าจะชนะ เอาจริงๆนะ ในความรู้สึกของผมนะ เขาฟาซ่าเขาโกงมากเลย เดียลอมก็โกงด้วย โหดโหด บาดังนี่ต้องระวัง ฝั่งเขา เพราะเขาสามารถวาร์ปมาได้ทุกเมื่อ ฝั่งเราก็มีบาดังเหมือนเหมือนกันแต่หลิงของเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าเขาเล่นโหดแล้วก็นะ <laughs> ฝากเล่นนะหลิง เกมนี้ผมไม่แบกนะ ผมไม่ผมให้พวกคุณแบก
Enemy reaches the battlefield.
ผมเล่นไม่เก่งจริงๆ โอ้ท่านผู้ชมอย่าด่าผมนะ ผมต้องไปเล่นไหน เล่นบนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่าปิง ช่วงนี้เน็ตเป็นไรก็ไม่รู้นะฮะ ปิงบ่อยมาก ทุกที่ผมจะเล่นไปข้างล่างนะครับ แต่ทำไมเขาไม่ขึ้นมาบนเลย ผมต้องผมต้องขึ้นไปข้างบนแทนนะ อ่าเรียกลมตัวกันแล้ว จะเอาอะไรเต่าเหรอ ไม่ใช่เต่าเขาเรียกว่าตัวฮิว ปัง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  ผมว่าข้างบนผมต้องเจอกับลาเซลอสกับแกรนเจอร์แน่ๆ ผมว่าต้องเจอแน่ๆ ในความรู้สึกของผม ผมต้องรีบไปละ
Let's make this quick.
โอเคอยากได้เต่า จะได้ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน น่ากันมาแล้ว ไม่เจอลาเซลอสเหรอ เขามี buff แดงด้วย แย่จัง อุ้ย ping มาก ping มาก ping ping ชีพหายแล้วท่านผู้ชม
Wanna take a look inside?
ปัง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  อ่าขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ อย่าโหดกับเรานะ เอาไปเลย เอาไปเลยเต่าเอาไปเลย ขอเคลียร์คลิปดีกว่า
Let's make this quick.
ขอไล่หน่อย เอาเข้าไปแล้วนี่หว่า จะเจ้าเล่ซะหน่อย
Wanna take a look inside?
โอเค ไปฟาร์มก่อนแป๊บนึง
Right?
เอาหายไปไหนของเขาอะ เดี๋ยวผมขอสักครู่นะครับ ขอปรับเน็ตแป๊บ ปัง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  ปัง
Let's make this quick.
เอาฉังเออไม่ไหวเหรอ เขามีเขามีบัฟแดงโอ้ยอะไรขึ้นมาอีกวะเนี่ยน่ารำคาญมาก
I only fight for myself.
เอาคุณยิงผมก็ยิงเอา
One else.
ลากไซรอนมา โอ้ยิงไม่โดน อ่าข้างล่างมีแล้วโอ้ยบาดังปะทะบาดัง
Don't even try.
บาดังเราน่าจะสู้ไม่ไหว โอ้หลิงหนีหนีเลยเลือดไม่ไหวจริงๆ
You're dead.
โอเคหลิงหนีได้ช่างเออไล่
Ears.
ข้างบนผมน่าจะเจอกับลาเซลอสหรือเปล่า
I
โอเคนะมีการเอาโดนโดนโดน ตายเลยตายโอ้โอเค สุดยอดก่อนสุดยอด น่าลาเซลอสจริงด้วย มีการเอาเต่ากันหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีใครเปิดเต่า ไม่กล้าเปิดนะฮะฝั่งนู้นมีฟาซ่า ว้ายว้ายโอ้ยผมตาย จะเข้าไปหาหมัดมันทำไมหรอ ยิงใส่แล้ว ไม่โดนใครเลยเว้ย
Wanna take a look inside?
วิ่งเลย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 เอามันเลยลูกเพ่เอามันเลยลูกหลิง โอ้มามาแล้ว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 วิ่งก่อนเลยวิ่งหน้าเรียบร้อย วิ่งมาอย่างนี้ผมไปละ ยถอยออกมาย ถอยออกมา โดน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  โอเคด้านล่างมีฟาซ่านะฟาฟาซ่าปะทะกับบาดัง บาดังไม่น่าไหว
I'll compose the greatest sonata with your corpse.
อ้าวใกล้ตายเว้ย เอามันเอามันลูกพี่น่ะลูกพี่โดน อะไรวะเนี่ย เอ้า ขอบคุณมากลูกพี่ ได้อย่างเสียอย่าง โอเคผมขอไปช่วยลูกพี่โอ้ยว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เจอ
Don't even try
มันเจอตัวอะไร
escaping.
ไม่ให้เว้ย ขอสักนัด โอ้โห ไม่โดน โอเค ฟาซ่าก็ ไปแล้ว โอเค เราน่าจะได้ป้อมไม่ได้ป้อมวะ ไว้ว่าวิ่งเข้ามาอย่างนี้ ใส่มาเลยลูกพี่ ใส่มาเลย สุดยอด อยากได้เต่า ผมไม่เอาป้อม อยากได้เต่า เอ้ย ผมน่าจะรีบตีป้อมนะ บาไปแล้ว
Your death is music to my ears.
เร็ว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  ข้างบนไม่น่าจะอืมเดี๋ยวบาดังมา เร็ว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 เลยจังหวะนี้เร็วเร็วเร็ว
I'll compose the greatest.
มายังมายัง มายังมายัง โอเคเขาไม่มา โอเคต้องไปช่วยกลางก่อน ป้อมตรงนี้ยังไงเดี๋ยวก็แตก แล้วนะ
Let's make this quick.
ว่าโดนไล่เลย โอเคได้อย่างเสีย อย่าง
Want to take a look inside?
เดี๋ยวอันติยังไม่มา
Hmm. I'll compose the greatest sonata.
ผมนึกว่าลูกพี่จะเข้าใส่ ผมกำลังจะอันติรอเลย อ้าว อุ้ยไม่โดนใครเลย ว้าว
Let's make this quick.
ว้ายโอ้ยเสียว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 เอามาเลยลูกพี่เอามาเลย ว้ายไม่น่าเข้าใส่เลย ผมขอโทษลูกพี่ลูกพี่ <laughs> โดนใส่ฟาซ่า
Oh, God.
โอเคข้างบนเสีย ข้างล่างเก็บหมด เก็บไม่หมดเหรอเก็บไม่หมดเก็บหมดโอเคข้างล่าง <laughs> ลาเซลอส นักฆ่านักฆ่า ผมว่ารอด ยังไงก็น่าจะรอด
Your
โอเคป้อมแล้วก็แตกเป็นสองป้อม เราไล่เขาแต่เราเสีย ไม่น่าเลย ปัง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  โอเคขอฟาร์มก่อนนะ
I self, no one else.
มาช่วยแล้วลูกพี่ เอาไว้ลูกพี่โดน ลูกพี่โดนลูกพี่โดน ลูกพี่ขอตามมาลูกพี่เปิดลำเตะใส่แน่เปิดลำเตะใส่ไหม อยู่ถอยหน่อย เดี๋ยว ผมจะตายเอา
Your death is music to my ears.
อ่าฮะไม่เปิด ขอเก็บขวาแตกฟาร์มหน่อย จ้า
Take a look inside.
ลูกพี่เปิดแล้วผมไม่มีอันตีนะผมไม่ใส่นะลูกพี่เข้าลูกพี่เลย ลูกพี่เราได้ ผมขอพี่เคลียร์ล่างหน่อย
Your death
ยังไงข้างล่างก็แตกอยู่แล้วอ่ะ
music to my ears.
อ่านานา โอ้ยมีคนเปิดเตา กำลังเจอฝั่งนู้นเปิดเตา
I only fight.
โอ้เราได้สุดยอดมาก่อนเอาไปเลย เอ็ม วี พี เกมนี้ มาฮะมีลา เซลอสอยู่กลางตรงนี้ไม่มีใครนะ
Wanna take a look inside?
เฮ้ย
Your death music to my ears.
ไม่โดนใครเลย โอ้ข้างล่างมีเดียวลอม ต้องไปช่วยมะโอ้ยท่านผู้ชมตะกี้ผมปิง
Let's make this quick.
ว้าวว้าว ว้าวว้าวไว้เอาตีมา เอ้ยสู้เหมือนกันเลยเอามาเลยลูกเพ่เอานั่นแหละ ผมกะจะฟิกเกอร์เข้าไปเอาไปเก็บอีกตัว
I only fight
อุ้ย
myself,
อุ้ยอุ้ย
no one else.
ว้าวว้าวว้าว ขอสะกิดหน่อย ไปละไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วนะลูกพี่ผมมาผมมาเอาแค่ป้อม เอาลูกพี่เหล่งเข้าไปแล้วลูกพี่หลังเหลงลูกพี่เหลง เอาลูกพี่ลูกพี่เหลงเข้าไปแล้ว ลูกพี่เหลงเข้าไปเรียบร้อย
Don't even try escaping my sight.
เอายิงยิงยิงจังหวะนี้ปังปัง ปัง แล้วผมจะเข้าฟุกวงในเข้าไปทำไมเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้ยเกือบตายเลย เรายังไม่แรงพอ
Let's make this quick.
ไม่กล้าเข้าใส่ โอ้อยากได้บัฟแดงจังเขาให้ไหมเขาจะให้ไหม ถ้าผมได้บัฟ
I
บัฟแดงผมน่าจะโหดขึ้นนะ
myself,
เอาหลิงเขาจะเอาโอเคเอาไปเลยหลิง
one else.
ผมก็กลัวผมตายง่ายด้วยสิ โอเคขอแล้วกันนะ โอเคมีอยู่ข้างบนตัว หนึ่ง
Take a look inside.
โอเครวมกลางกันหมดแล้ว ผมกำลังมาผมกำลังมา ไม่โดน เอ้ยนั่นแหละลูกเพเอาเลย เออสักสักทีสักที
Don't even try.
กะไว้แล้วว่าต้องมี ลืมไปว่าฟิกเกอร์ยังไม่มา ผมกะจะไปล่อ ไม่ได้มองเลย มาช่วยลูกพี่หลิง
Your death is music.
โอเคเขา โอ้สุดยอด
Don't even try escaping my sight.
โอเคโอเค
Let's make this quick.
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเปิดหลอดหรือเปล่า ไม่น่านะ หมั่นไส้จังเว้ย หมั่นไส้จังเว้ยลาเซลอสเนี่ย
Don't even.
เอาสักทีไหม สักทีไหม สักทีไหมสักทีไหม ขอสักที
I only fight for myself, no one else.
หมั่นไส้ลาเซลอสมากเลยตอนนี้ จะมาทางไหน โอเคสวย มีปั๊บแดงให้เก็บไหมเอ่ยมี อ๋อรับจ้าพี่จ๋า โอเคได้ปั๊มบน
Let's make this quick.
จะมีฟาซ่ามาไหม ว้ายฟาซ่ามาจริงด้วย โอ้ยเป้าไม่แตก น่าเสียดาย นิดเดียว อุ้ยยิง ยิง skill มา
Your death is music to my ears.
ขอสักทีขอสักที โอเคสวย มีราเซลอสอยู่ตรงกลางระวังเขามาข้างบนเออผมไปแล้วนะ ไม่ยุ่งแล้ว ลาเซลอสมาแล้ว บาดังก็มาน่ามาจริงด้วย ขอฟาร์มก่อน เอาไหมเอาไหมเขาไม่เอา
Don't even try escaping.
ว้ายเฮ้ยโอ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 ้ยตกใจตกใจหมดเลยเออ น่ากรังจริงๆแน่มีข้างบน ตัวหนึ่ง
Your death is music to my ears.
โอ้ยวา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 ยโดนนั้นตี เออแลกแลกกันแลกกัน ไม่มีใครอยู่ในป่าโอเค โอ้ยทำไมจอจอผมลื่นมากตอนนี้ ไม่ใช่แบบ เล่นแบบลื่นนะแต่มันอย่างเงี้ย
I fight for myself.
เหมือนหลุดออกจากการควบคุม
No one else.
เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนเก็บก่อน อยากได้เลือด ไม่มีผมก็คงเล่นได้แหละจริงๆอ่ะเขาพวกเขาเล่นเกิดกันหมดแล้วอ่ะ เออไม่ต้องมีผมเลยจริงๆเนี่ยไม่ต้องมีผมเลย ไอ้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะนี่โอ้ยมีมาหลังตัวหนึ่งผมไปละ ว้าอุ้ยเกือบตายเกือบตาย บ้ากะยาเลบ้ากา โอ้ยเอาป้อมได้เลยไหมเนี่ย ช้างเออนี่จุดจุดจุด ผมว่าไม่น่าได้ป้อม
Don't cry, Mister
ต้องต้องตีหลอดหรือก่อน เขาเกิดมาทันกันหมดแล้ว โอ้ยบาดังหิว เอาเลย เอาที่สบายได้ <laughs> โอ้ยเก็บสามเลยสุดยอด เอา เอ็ม วี พี เกมนี้ไปเลยลูกพี่ โอเคจะเอาได้ไหมเอ่ย
Hmm. I'll post it.
อุ้ยไม่ทัน กด flicker ไม่ทัน โอเคได้หลอดถือว่า นะ เสียอย่างได้อย่าง โอ้ฉังเอ๋อได้ได้ buff แดงผมว่าน่าจะโหด ไม่ไม้หลอดมาแล้ว ไม้หลอดของฉัน ฟาดมันเลยหลอดโอ้ยโอ้ยโหดมาก โอ้ยฝั่งนู้นมาบาดังแล้ว บาดังกับเหลิงใครจะโหดกว่ากันโอ้ยตายตายลิงลิงลิง ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟาซ่าเราเกือบตาย เอามาเลยเอามาเลยลูกเพ่เอามาเลยนิดเดียวนิดเดียวปั๊บนิดเดียวโอ้โหสุดยอดฮะ เอาฮะถังเอ๋อไล่ไล่ไล่ฮะไล่ไล่ไล่สาดสาด บาดังอืมซัดที โอเคตรงนี้เก็บหลอด ก็เสียสองแต่ได้อย่าง แต่ก็ได้แต่ก็เหลือ super creep ก็น่าจะดันได้อยู่แหละ โอ้ยผมขอเล่นด้วยไม่ได้เล่นเลยขอเล่นด้วย โอ้ขอสักตัวขอสักตัว
Your death is music to my ears.
วิ่งเข้าไปเลย ขอสักตัว ขอสักตัว ว้ายกูตาย <laughs> หิวจัด หิวจัด โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ เอ่อคราวหน้าก็จะเป็นการเล่นเอาชีวิตรอดแล้วนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมมา เย้ จริงๆ เอิม ตัวตัวชาร์จจอยผมแบตหมด <laughs> ก็เลยไม่มีเล่นนะครับ อีไปแล้ว เออมาดูซินะบะเอ้านึกว่า คุณกอดเขาจะได้ แต่เป็นบาดังได้ ก็นะแอสซิสไปโอ้โหสิบสามเลยสุดยอด